สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กันในเวลากลางคืนนะคะ
ใช่
ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาที่เรากำลังจะนอน แต่ก็เอ๊ะ
อืม
เอ๊ะ เอ๊ะ ขึ้นมาได้ว่า เราอะไปซื้อนมมายี่ห้อหนึ่ง ก็คือเป็นยี่ห้อนี้นะ
อ่า
Dairy Home ซึ่งมันเป็นนมที่เอาไว้ดื่มก่อนนอนนะคะ นมนี้มันจะมีเมลาโทนินจากธรรมชาติช่วยให้หลับสนิท
อ่า
พักผ่อนเพียงพอ นอนได้อย่างดีมีคุณภาพตลอดคืนนะคะ
อืม
ซึ่งนมเนี้ยเป็นหนึ่งในงานวิจัยของ Dairy Home นะคะ ร่วมกับม.สุรนารี
อ
โดยการสนับสนุนของสวทชนะคะ
ืม โอ้โหแต่ละอย่างไม่รู้จักเลย
ซึ่ง ใช่ซึ่งนมเนี้ยเราซื้อมาจาก Shopee
<laughs> อ๋อ
ปริมาณนะคะ 1,200 มิลลิลิตร
อืมอืม
ใช่พี่แจงเป็นคนซื้อมาเอง ส่วนพี่จิ๊บก็จะคือเป็นหนูทดลองร่วมกัน
ใช่ มาเป็น หนูทดลองยานั่นเอง
ถูกต้องไหม ก็คือไอ้เจ้าอันเนี้ยก็กินไปละสักครึ่งหนึ่ง ก็เดี๋ยวให้พี่จิ๊บลองกินดู
<laughs> ใช่
อันนี้พี่อะกินไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ทางนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่มานั่งกินอะไรแบบนี้ <laughs> เขาเคลมว่าเป็นนมที่กินแล้วหลับหลับสบายหลับดี
ใช
เออ่ เราจะมาดูกันว่ามันหลับดีจริงปะ
ใช่
<laughs> หรือ
แล้วอันเนี้ยซื้อมาจาก Shopee 150แต่ค่าส่ง 100 <laughs> ช็อก
อืม ทำไมค่าส่งมันจะแพงเท่านมแล้วอะ
ก็คือ เดี๋ยวต้องหาซื้อแบบว่าร้านทั่วไปเนาะสะดวกซื้อว่ามีขายหรือเปล่า
อืม
แต่ว่ารสชาติของมันเนี่ย เดี๋ยวให้พี่จิ๊บลองชิมก่อน
จะอร่อยไหมวะ
ใช่ เขาบอกว่าอันเนี้ยจะเป็นรสมอลต์นะ รสมอลต์
รสมอลข้าวมอลเหรอ
นมแต่งพาสเจอไรส์พร่องมันเนยรสมอลต์
พร่องมันนะ
yes
โอเค
อ่ะ เราก็กำลังจะไปนอนแล้วดื่มก่อนนอน
ต้องกินเยอะไหมอ่ะ
ก็หนึ่งแก้วค่ะก่อนนอน
หนึ่งแก้ว
ค่ะเบบี
อืม
<laughs> เดี๋ยวเทก่อนนะ
คิดถึงสมัยเด็กกลับมาอีกครั้งกับการกินนม
อ่ะ
คนไม่กินนมนี่จะกินได้ปะวะ
เชิญค่ะ
อือหือ
กินได้เพราะว่าฉันไม่ชอบกินนม
มัน
เอาอีกแล้ว
เยอะ
ฉันไม่ชอบกินนมอีกแล้ว แต่มันกินได้
ไม่ชอบหลายอย่างเลยนะเธอเนี่ย
ฉันไม่ชอบกินของดิบอะฉันก็ไม่ชอบกินนม คือตอนเด็กๆที่โรงเรียนอะเธอกินได้เลย คือตอนเด็กๆที่โรงเรียนนะ
อืม
ฉันแบบว่าเวลาได้นมถุงใช่ป่ะ ฉันก็คืออยากจะเอาไปให้เพื่อนคนอื่นมากเลย ฉันแบบว่าไม่ชอบกินนมโรงเรียน
ฉันก็ไม่ชอบของโรงเรียน
รุนแรงมาก ใช่ ฉันก็เลยอาจจะผอมนิดนึงตอนเด็กๆนะ ไม่ใช่ตอนนี้
อืม
<laughs> ตอนนี้อุดมสมบูรณ์ดี เป็นไงคะรสชาติ
มันก็เป็น รสชาติของนมจืดอะนมจืดเลยอะ
จริงเหรอเป็นรสชาติขนมจืดเหรอฉันชอบนะมันเป็นรสแบบไม่เหมือนนมอื่นนะบอกไม่ถูกเหมือนกันมันอร่อยอ่ะ
อืม
มันจะแบบมันเป็นรสมอลต์ใครเคยกินโอวัลติน white malt ไหมมันจะเป็นแบบว่า
เออเออกลิ่นมอ
รสชาติเป็นมอลต์แต่มอลต์แบบจืด
ใช่มันรสชาติเหมือนน้ำเปล่าอ่ะเออ
มันจะไม่หวานมันจะไม่หวานอ่ะเออ
รสชาติเหมือนน้ำเปล่าแต่พอกินปุ๊บมันจะมี texture ของความเป็นมอลต์อะแบบกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยออกมา ก็อร่อยดีนะอืม
อร่อยมันอร่อยกว่านมปกติ
มันคือ
ฉันบอกเลยว่าผู้ไม่ชอบนมสามารถกินได้ฉันคือผู้ไม่ชอบนมใช่
จริงเหรอ เออ
ใช่แต่เธออาจจะไม่ใช่ฉันนะผู้ไม่ชอบนมฉันชอบกินอันนี้
เช็คเนี่ยนะ อืม
ตอนนี้ก็หมดกำลังจะหมดละสงสัยต้องกินให้หมดแล้วล่ะเหลือนิดเดียว
อุ้ย
ก็เดี๋ยวจะขอตัวไป sleep กันก่อนนะคะไปนอนกันก่อนแล้วเดี๋ยวไปแปรงฟันเนาะแล้วก็นอนกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารีวิวให้ดูว่าผลเป็นยังไงความรู้สึกที่กินไปเป็นยังไง
ใช่ อืม อืม วันเดียวมันจะได้เลยเหรอ
เฮ้ยฉันกินมาแล้ว2 วัน
โอเคเดี๋ยวเราไปลองดู
ใช่ ลองดูนะ
โอเค
โอเคจ้ะ
เจอกันวันพรุ่งนี้บาย ก็นะคะถัดมาอีกวันหนึ่งแล้วนะก็
ใช่
ตอนนี้
ก็หลังจากนอนหลับเราก็ตื่นนอนเรียบร้อย
ใช่ ตื่นนอนพอเป็นแรดแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงเขาเรียกว่าอะไรอะประสิทธิภาพของนมที่เรากินไปเมื่อคืนนี้นะคะว่าเป็นยังไงก็ตามจริงนะคะคือพี่อะ
ใช่
อาจจะเป็นเพราะว่ามาเพิ่งมานอนที่นี่คืนแรกอะไรอย่างงี้
แปลกที่ อาจจะเป็นเพราะแปลก่ที่
แปลกที ก็เลยนอนไม่หลับ <laughs> แต่ถามว่าง่วงไหมมันก็ทำให้ง่วงนะแต่ก็คือแบบนอนไม่หลับก็เหมือนปกติอะแหละไม่มีอะไร
อืมหรือเธอฝืนเล่นเกมหรือเปล่า
ส่วนพี่แกงอะ ฝืนอะไรไม่ได้ฝืน
ฝืนเล่นมือถืออะไรอย่างงี้เปล่า
ไม่ฝืนไม่ฝืนก็ง่ว่งแหละง่วงแล้วอืม
ไม สำหรับของพี่ก็คือพี่กินมา3 วันแล้วแหละแล้วคือตอนเนี้ยมันหมดแล้วเรียบร้อย
<laughs>
ซึ่งสำหรับส่วนตัวของพี่ตอนที่พี่กินคือการกินนมอ่ะมันจะช่วยทำให้เราอ่ะนอนหลับดีขึ้นอยู่แล้วไม่ว่าจะนมอะไรก็ตามเนาะ
อืม อ่า
แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าพี่ไม่ใช่นักโภชนาการอาจจะไม่ได้รู้เรื่องว่าเออมันมีสารอะไรในนมที่ทำให้เรานอนหลับแต่ว่าไอตัวเนี้ยนมที่เป็นของ
อืม
Dairy Home อันเนี้ยเขาติดมาว่าเป็นนมก่อนนอนซึ่งมันจะมีสารเมลาโทนินที่ช่วยให้เรานอนหลับ คือเราก็กินไป ก็คือของพี่จิ๊บเนี่ยอาจจะเหมือนนอนไม่ค่อยหลับหรือเปล่าเออแต่เออมันแล้วแต่คนส่วนของพี่เนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าเหมือนกินแล้วมันทำให้ร่างกายอ่ะมันง่วงนะสำหรับส่วนตัวมันรู้สึกว่าง่วงซึ่งการที่เราจะนอนหลับได้เราไม่ควรเล่นมือถือนะทุกคน
มันแล้วแต่คนป่ะ เออ เออใช่ใช่ อ่ะจริงเหรอ
คือใช่ใช่เราควรจะแบบว่ากินนมแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ยให้เรียบร้อยแล้วเราก็ควรจะไปนอน
แล้วก็นอน อ
แล้วก็ไม่ควรคิดกังวลวิตกกังวลใดๆ
ื ม อืม
ซึ่งก็ประสิทธิภาพที่ได้ผลหรือไม่ได้ผลอันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะ
อืม
แต่สำหรับส่วนตัวของพี่คือมันช่วยให้นอนดีขึ้นเพราะว่าปกติพี่ก็คือจะเป็นคนแบบว่านอนไม่ค่อยหลับหรอก
เออใช่เวลาฉันพลิกตัวอย่างงี้เธอก็แบบจะตื่นละอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ฉันนอนไม่ค่อยหลับ
อืม
ส่วนตัวถ้าเกิดว่ากินเป็นบำรุงร่างกาย ก็แนะนำว่าดีเนาะก็คือเป็นบำรุงร่างกายให้แบบว่าร่างกายเราแบบว่ากินนมเข้าไปแล้วพักผ่อนดีขึ้นแต่ส่วนการที่จะนอนหลับเลยไม่หลับเขาเรียกว่าหลับไม่หลับดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่
อืมอืมใช่ใช่ อืม
ร่างกายของแต่ละบุคคล
อ่าอ่าไม่ใช่ว่าทุกคนกินแล้วก็คือจะนอนหลับพิมพ์อะไรอย่างงี้ขนาดนั้นเออแค่แบบผ่อนคลายใช่ไหมเออ
ค่ะ ใช่ แต่มันก็เป็นส่วนตัวช่วยเป็นตัวช่วยเฉยๆ
ใช่
ซึ่งอันนี้ก็ต้องลองดูส่วนที่ใครนอนไม่หลับจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ
ต้องลองต้องลองก่อน
แนะนำให้ลองทานดูก่อนแล้วก็หรือปรึกษาหมอดูก่อนว่าการนอนไม่หลับของเราจะเกิดกับความเครียดหรือเปล่า
อืม อ่าฮะ
ใช่สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวนม Dairy Home แต่เพียงเท่านี้นะคะแต่ว่าสิ่งที่ต้องบอกเลยว่าชอบคือรสชาติมันอร่อยสำหรับพี่นะแต่พี่จี๊บอาจจะไม่ชอบหรือเปล่า
ค่ะ อืม เออไม่ค่อยชอบกินนม
เพราะว่าจะชอบรสหวานหวานหรือเปล่า
หวาน
ส่วนพี่คือมันเป็นรสมอลต์แล้วก็เป็นรสมอลต์จืด
นี่ชอบเลย
อันนี้ส่วนตัวคือพี่ชอบเพราะว่าปกติพี่ก็ไม่ชอบกินนมนะแต่ว่าอันเนี้ยคือกินแล้วมันถูกปากอ่ะ ต้องลองกินนะคนไหนไม่ชอบกินนมก็ลองกินดูก่อน
อืมอืมลองดูก่อน
ลองเปิดใจดูก่อนเพราะว่าเทสแต่ละคนมันไม่เท่ากัน
นะ
เนาะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวอะไรให้ดูรบกวนติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เราด้วยนะคะ โอเคบ๊ายบายค่ะ
อืม บ๊ายบาย